สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพิญญดาสมิงค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวภูริชยาเกี้ยงเกาค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ Quizalize ค่ะ
Quizalize คืออะไรนะคะ คือแบบทดสอบนะคะ เป็นรูปแบบหนึ่งของเกมหรือว่ากีฬาที่ใช้ความคิด ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะพยายามตอบคำถามนะคะ ให้ถูกต้องในหัวข้อหนึ่งหรือหลายหัวข้อก็ได้นะคะ เป็นแบบทดสอบสามารถใช้แบบเป็นแบบประเมินสั้นๆในการศึกษาและสาขาที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อวัดและประเมินผลด้านความรู้ความสามารถทักษะนะคะ หรือเพียงแค่ใช้เป็นงานอดิเรกนะคะ หรือเล่นหาความรู้อะไรอย่างนี้นะคะ ในบริบทของทางการศึกษานะคะ แบบทดสอบมักจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการประเมินของนักเรียนค่ะ แต่บ่อยครั้งที่คำถามมีจำนวนจำนวนน้อย และมีความยากน้อยกว่า และใช้เวลาในการทำน้อยกว่าการทดสอบค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปรูปแบบของคำถามใน Quizalize นะคะ Quizalize มีรูปแบบของคำถามให้เลือกหลากหลายค่ะ ซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบเลือกตอบแบบธรรมดาค่ะ แบบพิมพ์คำตอบ ขออภัยค่ะ แบบพิมพ์คำถาม แบบเรียงคำศัพท์หรือสลับคำ แบบเรียงคำตามลำดับ แบบจับกลุ่มคำตอบ หรือแบบเลือกตอบแบบ True or False ค่ะ รวมถึงสามารถแทรกรูปภาพและไฟล์เสียงได้ และสามารถสร้างแบบทดสอบได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูจุดเด่นของแอป Quizalize นะคะ ก็คือ Quizalize นะคะ จะมีความสวยงาม ใช้งานง่าย สามารถใส่เสียง ใส่รูปภาพประกอบได้ค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นกลุ่ม เก่งปานกลางอ่อนนะคะ โดยที่เราจะดูจากเมื่อเด็กนักเรียนเนี่ยทำทดสอบแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ จะมีดาวนะคะ เพื่อบ่งบอกเอ่อคะแนนนะคะ ต่อไปนะคะ สามารถเลือกได้ทั้งการเล่นแบบรายบุคคลหรือเป็นทีม ครูสามารถกำหนดสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมตามผลการทดสอบรายบุคคลได้นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกการควบคุมแบบทดสอบที่หลากหลายสำหรับคุณครูค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนได้ทันทีเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอุปสรรคนะคะก็คือหากต้องการสร้างฟีเจอร์นะคะที่ล้ำสมัยมากกว่านี้นะคะ จะต้องมีบัญชีแบบชำระเงินค่ะ ซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งใช้งานฟรีเนี่ยได้เพียงแค่สามชั้น แล้วก็สามชั้นเรียนห้ากิจกรรมนะคะ รูปแบบของการใช้งานต้องผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถใช้งานในรูปแบบออฟไลน์ได้ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้สำหรับผู้สอนกันเลยนะคะ ค่ะ กดเข้าไปนะคะ ในเว็บไซต์ Quizalize นะคะ แล้วก็หน้าแรกนะคะจะขึ้นแบบนี้นะคะ หน้าแรกมีให้เลือกระหว่างการเข้าสู่ระบบของผู้สอนหรือว่าของนักเรียนนะคะ ในกรณีกรณีนี้เนี่ยให้เราเลือกกดไปที่ผู้สอนนะคะ ก็คือกดที่ Teacher Login นะคะ กดไปปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเข้าสู่ระบบแบบใดก็ได้ตามที่เราเนี่ยต้องการนะคะ จะผ่าน Google หรือว่าผ่านเอ่อ Microsoft Office สามหกห้า ก็ได้นะคะ อันนี้เลือกเป็น สามหกห้า ค่ะ แล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราใส่อีเมลของเราไปได้เลยในส่วนนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ต่อมานะคะ พอมาที่หน้านี้ปุ๊บ เราสามารถคลิกเพื่อที่จะอัปโหลดรูปภาพปกของแบบทดสอบได้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็คลิกเพื่อตั้งชื่อแบบทดสอบได้ค่ะ สามารถตั้งชื่อได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะจะมีหน้าต่างนี่นะคะ สามารถเลือกระดับวิชาของผู้เรียนได้นะคะ อันนี้เลือกเป็น Thai Language นะคะ ก็คืออ่าเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกระดับได้นะคะอ่าอันนี้เลือกเป็นระดับที่หกนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นปีเอ่อประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ต่อมานะคะ ก็กดที่จากนั้นก็เริ่มทำแบบทดสอบของตนเอง แล้วก็สร้างคำถามได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เราสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาในการที่จะให้ผู้เรียนทำในแต่ละข้อได้นะคะ แล้วก็คลิกที่ Question Type นะคะ คลิกเพื่อดูรูปแบบของแบบทดสอบค่ะ ว่าเราต้องการในรูปแบบไหนนะคะ ต่อมา มันก็จะมีให้เลือกว่าหลายคำตอบ พิมพ์คำตอบ สลับคำตอบ ผิดหรือถูก คำตอบ หรือว่าคำตอบแบบกลุ่มนะคะ อันนี้คือเลือก เอ่อ กลุ่มของดิฉันเลือกเป็นหลายคำตอบนะคะ โอเค แล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้เพื่อสร้างคำถามและคำตอบนะคะ เราสามารถใส่รูปภาพหรือว่าบันทึกเสียงได้นะคะ แล้วก็เราจะใส่คำตอบที่ถูกต้องหนึ่งข้อ แล้วก็อีกสามข้อเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ต่อมาหากต้องการใส่รูปคลิกตรงรูปและเลือกรูปที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้า สำเร็จขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นการกระบาดถูกตามรูปเลยค่ะ เมื่อสร้างโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ใส่รูปใส่คำตอบครบแล้วเนี่ยก็จะขึ้นดังภาพแบบนี้เลยนะคะ ต่อมา เมื่อสร้างโจทย์ครบตามข้อที่กำหนดแล้วจะมีลักษณะดังภาพนะคะ จากนั้นให้กดบันทึกด้านบนขวามือได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ อัตราการถูกผิดในแต่ละข้อเนี่ยในการที่นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าข้อสอบยากหรือง่ายมากน้อยเพียงใด แล้วก็เหมาะสมกับผู้เรียนของเรามากน้อยเพียงใดนะคะ เราสามารถดูได้จากหน้านี้เหมือนกันนะคะ ว่าแบบ ข้อนี้มีจำนวนเด็กที่ทำถูกทำผิดมากน้อยเพียงใดนะคะ และแล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปรับปรุงข้อสอบในภายหลังเนี่ยสามารถแก้ไขได้เลยค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการใช้สำหรับนักเรียนนะคะ อันดับแรกนะคะ กดเข้าที่เว็บไซต์ Quizalize เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในหน้าแรกเนี่ยจะให้มีให้เลือกนะคะ ระหว่างเข้าสู่ระบบผู้สอนหรือนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนกดที่ Student Enter Code นะคะ หลังจากนั้นค่ะจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยใส่โค้ดที่คุณครูผู้สอนได้มอบให้นะคะ แล้วก็กด Join My Class ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นหน้านี้นะคะก็คือให้ตั้งชื่อนะคะก็คือ pick your name from the list นะคะ คือตั้งชื่อได้เลย หลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มทำแบบทดสอบกันแล้วค่ะ ก็คือคลิกที่คำว่า run นะคะ ก็คือตัวสีแดงๆที่มีรูปจรวดนะคะ ก็คือเป็นการปล่อยคำถามนะคะ หลังจากนั้นจะเด้งมาที่หน้านี้ค่ะ ก็คือให้นักเรียนกด start เริ่มทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำข้อสอบแล้วนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบแล้ว ถ้านักเรียนทำถูกนะคะ จะขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือทำถูกนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของถ้านักเรียนทำผิดนะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงก็คือคำตอบที่ตอบผิดไปนะคะ และทางแอปเนี่ยเขาจะมีเฉลยมาให้นะคะ คือเฉลย เอ่อข้อที่ถูกค่ะ แล้วก็จะมีโชว์คะแนนตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าตัวนี้นะคะจะมีการจับเวลา ถ้าทำเร็วแล้วถูกก็จะได้สกอร์ที่มากกว่านะคะ ส่วนมุมซ้ายมือนี่ก็คือจำนวนข้อที่ทำไปแล้วนะคะ สามทับห้านี่ก็คือทำไปแล้วสามข้อค่ะ มีทั้งหมดห้าข้อค่ะ เมื่อทำครบจำนวนห้าข้อแล้วนะคะ ก็จะแสดงผลคะแนนดังนี้นะคะ แล้วก็จะมีดาวนะคะ มีการให้ดาว มีการอบอกจำนวนข้อนะคะ บอกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สมมุติว่ามีห้าข้อนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยทำผิดข้อที่ห้า ทางแอปเนี่ยก็จะโชว์ข้อที่ผิดก็คือข้อที่ห้า แล้วก็พร้อมอธิบายทางด้านล่างค่ะ แล้วก็มีบอกจำนวน point นะคะ ก็คือคะแนนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำนะคะ แบบทดสอบ ห้า ข้อนะคะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ เพื่อนๆเลือกที่จะ สแกน คิว อาร์ code นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วใส่โค้ดลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะสำหรับนักเรียนก็จะเป็นหน้าต่างหน้านี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ใส่โค้ดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียนของฉันนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้าสักครู่นะคะ อ่าพอตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ไม่ได้ชื่ออื่น เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆกดสีเหลืองได้เลยนะคะ ทำได้เลย กด สตาร์ท นะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อใดคือความหมายของคำไวยพจน์ที่ถูกต้องที่สุดนะคะ มีเวลาให้ ยี่สิบ วิค่ะ ค่ะ ข้อนี้ตอบคำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันมากนะคะ ตรงนี้ก็จะโชว์เวลานะคะ โชว์คะแนนค่ะ ต่อไปได้เลย ข้อที่สองนะคะ คำไวยพจน์มีที่มามาจากภาษาใดค่ะ ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบบาลีสันสกฤตค่ะ ต่อมานะคะ ข้อใดคือคำไวยพจน์นะคะ คือคำสวยงามนะคะ คำว่าสวยงาม ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบคำว่าประภัยนะคะ แปลว่าสวย
ต่อไปข้อใดมีความหมายเหมือนกันทุกคำนะคะ ให้เพื่อนๆคิดก่อนนะคะ ค่ะ ข้อนี้นะคะตอบ แล้วก็กุญชรนะคะ ที่มีความหมายแปลว่าช้างทุกคำเลยค่ะ ต่อมาข้อใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าสายน้ำนะคะ ข้อใดเอ่ยค่ะ ข้อนี้ตอบชลาสินแปลว่าน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโชว์คะแนนนะคะ นี่ก็คือได้สามดาวเลยนะคะ แล้วก็มีคะแนนโชว์นะคะ สามารถดูตรงผลลัพธ์ของฉันได้นะคะ หากเพื่อนๆทำข้อไหนผิดก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูมุมมองของคุณครูนะคะ ว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเล่นแอปไปแล้วนี่นะคะ ก็จะโชว์มีคนตอบข้อที่หนึ่งผิดนะคะ หนึ่งคน ค่ะ สรุปแล้วนะคะ Quizalize นะคะก็จะเป็นเอ่อเว็บไซต์ที่สร้างแบบทดสอบนะคะ แบบวัดพุทธิพิสัยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็สรุปให้อาจารย์เลย <laughs> ก็สรุปมาเลย <laughs> โอเค เริ่มประเมินกลุ่ม Quizalize นะครับ